ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกางกีเน็ตโนหนึ่งอีกเช่นเคยวันนี้เราก็จะมาเล่น Free Fire นะจากที่ห่างหายกันมานานผมก็ขอกราบ ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเน็ต ping อะนะ <coughs> มาเราจะมาเล่นโหมด เสียนะทุกคนนะผมอาจจะเล่นไกลๆนะเพราะผมไม่ได้มาเล่นมา9 วันแล้วทุกคน ไปเล่นโหมด44ได้ป่ะเพื่อนโอเคจัดอันดับ ให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามา ขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อนนะ ทุกคน รอสักครู่นะทุกคนนะเดี๋ยวตัดไปตอนนี้ผมแต่งตัวเสร็จเลย ทุกคนผมแต่งตัวเสร็จแล้วนะทุกคนมาเราจะไปเล่นกันเลยนะ ไป ความจริงผม Diamond 2นะในโหมดจัดอันดับอะแต่ผม ไม่อยาก rank ขึ้นไงผมก็เลย ไปลด rank ตัวเองให้มัน Diamond 1ผมขอกราบอภัยจริงๆนะผมไม่ได้เล่นมา9 วันไม่ได้มาอัดนะทุกคนนะขอโทษดี เหี้ย กูลืมไปว่ากูเปิดมาอยู่ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว ตีนหน้าตีนหน้าตีน เดี๋ยว โอเคครับทุกคนผมมาแล้ว <coughs> ผมอาจจะไกลๆนะทุกคนนะ What the อะไรนะ แต่ก็เริ่ม เฮ้ย อะไร เด้งเด้ง เอาเฮ้ย ไม่พอตัวไอ้กูลน กูบอกว่าไม่กระสุนนี่เองละ หมดตี้อะครับเก็บคนเดียวอะเนาะ อยากจะรถเลย <coughs> ฮ้าว ฮ้าว ตายแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ รีเสิร์ต ตากู <coughs> ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะทุกคนนะ ไม่รู้จะทำ challenge อะไรดีนะ challenge ไม่มีเลย challenge ไม่มีเลย มีแต่ Free Fire นะ <coughs> โตไอ้เหี้ยเลยหัวไอ้เหี้ยเลยหัว เออสวยเพื่อนเอ้ยเหี้ยเลยไอ้เหี้ยเลยหัวทุกคนดูดิฝีมือก็ มีอยู่นะแต่แม่งยิงเลย เดี๋ยวผมขอแคมป์ก่อน ไม่เอาชีวิตรอดไปฝั่งนี้ชนะ เฮ้ยแหลกแหลกอ่ะ เหี้ย เฮ้ยเชี่ยเลยหัวแม่งไม่ลากแล้ว อัดตัวแม่งเลย โอ้นี่อ้าวเฮ้ย <coughs> อาจจะได้เสียงรบกวนอาจจะได้เสียงรบกวนนะเพื่อนนะเอ้ยทุกคนนะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนจากทางบ้าน ขอโทษทีอันนี้ไก่ <coughs> ไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยดีเลย ชนะปะวะชนะปะวะกูนะกูนะ เจ็บมือว่ะทุกคนไอ้เหี้ยเจ็บมือไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยเราสับเลื่อนเราสับเลื่อน ไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ยโดนหัวแน่หัวแดง ไอ้เหี้ยกูโดนหัวเอ้ยโดนหัวสองตัวไม่ใช่เหรอวะ ตามไปตัวนั้นก่อนละแค่แน่แน่มองไม่เห็นหรอ มึงคิดว่ากูมองไม่เห็นหรอ นี่กูตั้งวอขวางไว้เหี้ยเราได้ดันได้ เหมือนฉลาดไอ้เหี้ยเนี่ย ฉลาดก็จริงมึงอ่ะ นั่นแหละกูขอเหยียบหัวมึงหน่อยดิไก่ เฮ้ยไก่ตูด ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว โอ้ยผมพาทุกคน สวยไอ้เหี้ย ทุกคนเออว่ะเฮ้ยทุกคนผมไม่โง่นะเอ้ยไม่ได้อยู่มันอยู่ตรงนั้นมันทำตัวเองหนึ่ง ไอ้ไก่เอ้ยทุกคน ลืมไปเลยนะ ไอ้ทุกคน ผมกูเอ้ยผมหลอนว่ะ เอาเฮ้ยเมื่อกี้มันน็อกไปแล้วมันจะ ไอ้เหี้ยกูหลอนไหม ตายฟางบอกอ่ะ เฮ้ย นี่ไอ้สัส เฮ้ยโอ้โหทุกคนโอ้โหเกินไป ไม่เป็นไรอ่อนให้มันตาหนึ่งละกัน ใครอยากเล่นกับผมก็ แอดผมมาเลยนะทุกคนนะ ผมเคยถ่ายไอดีตัวเองไว้อะทุกคนอัดคลิปถ่ายไอดีตัวเองไว้อะทุกคนไปดูเลย ช่อง เดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปให้ทุกคนดูประจำแล้วแหละบางทีก็ไม่ลงนะไม่มี challenge อุ้ยลนนะครับ เฮ้ยเจ็บมือ โอ้คนไอ้เชี่ยกูเอ๋อวะเนี่ยไม่ปิงละเอาไม่ได้ปิงว่ะ ไอ้ไก่นี่โอ้ โอ้ยเหี้ยกับโดนหัวเอ้ยยัง ไอ้เหี้ยกูยิงไข่ เออมึงจะลงมาให้กูตายเลยสัตว์เออกูเอ๋อ ได้ ไม่ไอ้โอ้ยชิบกระตุก แม่งครับโป้โป้โป้ตายวันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกไปแล้วทุกคน ผมอยู่แล้วทุกคน ผมพูดถูกเห็นไหมผมพูดถูกไอ้สัตว์ทิ้งเพื่อน อ๋อกูทิ้งเพื่อนทุกคนเฮ้ยกูทิ้งเพื่อนมาแล้ว กูจะตายแล้วเออกูโดนแน่นอนเลยนะ เฮ้ยระเบิดบ้านมึงขายระเบิดเหรอ
คุณเองก็เหมือนกันนะ คุณพูดได้
เหี้ยบ้านกูขายระเบิด
ใครจะดูแลคุณล่ะ
ว้าว กับเนี่ย
นี้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยค่ะ คนในชุมชนบอกว่าเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็ขอบคุณนะขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่ไปฉีดวัคซีนให้
เกินไป
แต่ถามว่าแล้วคนที่กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
เอ้ย ไม่อยากเกี่ยวหัวเพื่อนโอ้ดอนอเออนั่นแหละเพื่อน
มีไหม คนในชุมชนก็ยอมรับว่ามันก็มีบ้างแหละ ที่เขากังวลใจว่าเอ๊ะจะแพ้วัคซีนไหมนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคนที่เขาอยู่ในชุมชนตรงนี้หน่อยค่ะ
ประมาณ 2-2แล้วแบบสกอร์ ไม่ได้นะเราต้องจะน้ำมันเฮ้ยเฮียแหลกปิงไม่ใช่ดิแหลกเออแหลก กระตุกด้วย ค้างด้วย
บ้านนี้เขาลูกหลานก็ฉีดไหมเราก็คุย
เอ้าไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้อ๋อ
นั่งเงี้ย
โอ้ยเหี้ยก็แหลกก็แหลกกระตุกโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยกาก
ไม่กลัวหรอกครับ
โอ้นี่เป็นไงล่ะ โอ้นี่ โอ้นี่หัวไปละไอ้เหี้ยโอ้โหโกโก้เลยกู โอ้ โอ้ โอ้เฮ้ยกูชุบเพื่อนก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมคะมีคลิปที่เป็นบรรยากาศในชุมชนพัฒนาใหม่อะค่ะ ทางเดินในชุมชนน่ะนะคะ
อะฮัมไม่อยากจะอักไว้ไม่อยากจะอักเลย
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เหมือนกับเชื้อโควิด -19 มองหน้าล้อม
เอา MP0 มาดิเหี้ยนั่นมาเลย
หน้าบ้าน คนข้างบ้าน
มาไอ้เจ MP0 อะ
ก็ติดโควิด -19 ถามว่ามันอันตรายไหม
ปาระเบิดไป เอา
ชาวชุมชนก็บอกว่ามัน
กู
คน
เราไอ้บอกเลย
แต่ชาวชุมชนค่อนข้างมั่นใจว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วเพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมอะค่ะว่าเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปตรวจคัดกรองเชิงรุกใครป่วยก็นำตัวไปรักษาใครไม่ป่วยก็ฉีดวัคซีนให้นะคะ
นี่กูชนะแล้ว เออมาดิ มา เอ้ย
แต่ตอนนี้ค่ะคนที่เขากักตัวอยู่ในบ้านนะคะ
โอเค อะไรครับอะไรครับเออเปล่าเออเปล่า
เขาก็กังวลใจเหมือนกันนะคะเขาก็กังวลใจ ยังมีอยู่บ้างที่ต้องกักตัวเองอยู่ในบ้าน
ซ่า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 
รอคอยความช่วยเหลือเนี่ยค่ะที่เขายังต้องอยู่ในบ้านเขาก็มีแบบนี้อันนี้คือทีมข่าวของเราขออนุญาตเข้าไปพูดคุยขอถ่ายภาพนะคะ
คือ ตอนนี้เราชนะแน่นอนนะทุกคนนะทุกคนทุก
บ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
คนดู แล้วนำไปใช้
มีคนติดโควิด -19
เหรอฮะ
แล้วคนในบ้านก็กักตัวกันอยู่
นี่ฮะ
แม่ไม่ได้แดกกูหรอกว่าไงไอสัตว์
นี่นะคะเขาก็กักตัวกันอยู่แบบนี้
เขาก็มีพื้นที่อยู่ตรงแค่นี้เนี่ย
ใช่ค่ะคือเขาก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะคนในบ้านเขาติดโควิด
นักคอมมาครับนั้นนะ
-19
เรา โอ้ขอยิงมั่งดิหัว
คนในบ้านเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
ไอ้เหี้ยกูโผล่หัว
แต่การกักตัวคือเขาไม่สามารถอยู่คนเดียวได้เพราะเขาต้องอยู่กันในครอบครัวแบบนี้
ไอ้เหี้ยนี่ไม่โผล่หัวเลย กูขอตายโอ้ยอย่าปิงปิง
แล้วเป็นพื้นที่อย่างนี้ค่ะคือไม่ได้กั้นเป็นห้องเป็นสัดเป็นส่วนนี่นะคะ
ไอ้เหี้ยกู
เขาก็เลยกังวลใจว่าแล้วการกักตัว
มึงตายนะมึงตายนะ
จะปลอดภัยไหม
มึงตายนะมึงตายนะกูบอก
บ้านใหม่ตรงนี้ค่ะชาวบ้านที่เขาอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขา
มึงโผล่หัวมา โอ้ไอ้เหี้ย
ปีนะคะ
เอ้
ที่น่ากังวลก็คือคนในชุมชนที่อยู่กันส่วนใหญ่อะค่ะก็จะเป็นผู้สูงอายุบ้างเป็นผู้ป่วยติดเตียงบ้างนะคะ
ยสวยสวย นี่มึงน็อกไปดิ
คุณยายนอนอยู่นะคะ
เฮ้ยทุกคนมันช่วยโอ้มันช่วยกันเนอะ
คุณยายนอนไปแล้วเล่าให้ฟังนะคะ
อะไรอ่ะ ไม่จูไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลย
คุณยายบอกว่า ตอนนี้คนในบ้านทุกคนก็กักตัวในบ้าน
อ้าวยัดโดนตุ๋ยโอ้ไม่ไหวละ
ไม่กล้าไปไหน
ขอไปก่อน
เพื่อป้องกันตัวเองและป้องกันให้คนอื่นด้วย
มันช่วยเพื่อนอีกแล้วโอ้โห
ว่าบ้านคุณยาย
มาดิกูให้หมดตีเลยมาเลยเฮียหมดตี
ยากจนมากนะคะ ยากจนถึงขั้นไม่มีเงินซื้อหน้ากากอนามัยมาใช้
เออกูมาแล้วนี่
ลูกชายก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงคุณแม่เป็นโรคเบาหวาน
เนาะ นี่หัวแตก
ไม่ทาน
ก็ไม่เก่ง
ผมก็ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยไม่กลัวผลข้างเคียงถึงแม้ว่ามันเป็นข่าวว่า วัคซีนของบริษัทมันมีผลข้างเคียงแต่ถามว่าคนคลองเตยวันนี้ที่เราไปนั่งคุยด้วยกลัวไหมไม่กลัวเพราะเขากลัวอดตายมากกว่ากลัวไม่ได้รับวัคซีน
อยากอักเลย ใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็อยากลืมคอมเมนต์มานะ
นี่คือความรู้สึกของคนคลองเตย ขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะบ่อนไก่อยากให้คุณผู้ชมดูเหมือนกัน
เฮ้ยได้ของใหม่ไปเลยวะ
ชาวบ้านบ่อนไก่เนี่ยนะครับในย่านของราชินีซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็เป็นชุมชนแออัดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้ตั้งแต่ตอนเช้าเขาก็มีการฉีดวัคซีนด้วยใช่ไหมติดี
ถูกต้องค่ะบ่อนไก่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่จะต้องตรวจหาเชื้อแบบเชิงรุกอย่างต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยวรับของก่อนละ
อย่างเมื่อวานตรวจไปแล้ว1,000 คน ค่ะในวันนี้ก็ตรวจเพิ่มอีกนะคะ
É hora do show.
1,000 คน อย่างวันนี้เองค่ะประชาชนในพื้นที่ชุมชนพัฒนาบ่อนไก่ท่านหนึ่ง
ก่อนไปละกัน ให้ดู
อย่างคุณอำนาจเนี่ยบอกเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงค่ะว่าระแวงเหมือนกันเพราะตอนช่วงหลังสงกรานต์ตัวเองไปต่างจังหวัดมา
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะ
พอมีฉีดวัคซีนตัวเองก็เลยมาฉีดวัคซีนด้วย แต่ตอนนี้มาตรวจเชิงรุกนะคะ
ไปเลยกด